คุณค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้ไง ผม ผมไม่ค้น กลับไปเลยไป เออจะผิดจะถูกเนี่ยผมไม่เป็นไรแต่มันต้องเอ่อสอบสวนอย่างถูกต้องและเป็นธรรม ภรรยาบิ๊กต่อเต่าพี่ชายบิ๊กต่อเต่าพี่สาวบิ๊กต่อเต่า นายเวรบิ๊กต่อเต่า ที่ประชาชนก็อยากรู้ว่าตำรวจสองร้อยคนสองร้อยกว่าคนหรือว่าที่ผมยื่นไปเนี่ยท่านได้ทำอะไรยัง
การกล่าวหาต่อองค์กรเป็นเรื่องที่ร้ายแรงและรุนแรง เราต้องสำนึกต่อบุญคุณที่องค์กรนี้ให้มา
ที่เห็นในกรรมาธิการคือฉากบู๊ล่าสุดของคนในสีกากีครับ แต่ถ้าถามว่าปฐมบทเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนวันนี้จะมาย้อนให้ได้เห็นภาพกันแต่เทคนิควิธีการบรรณาธิการรายการชัดทุกข่าวเนี่ยเขาเรียงเป็นวาทกรรมของแต่ละคนก่อนแต่ละคนก่อนแต่ละคนก่อน แล้วขยายแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องให้ได้เห็นว่าเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงกันบ้างถ้าเราจำฉากที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย เรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อวาน ก็จะเห็น ท่านนี้ครับท่านสุรเชษฐ์เป็นตัวเปิด ถามว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตอนไหนถ้าเราเห็นภาพกันตอนที่แคนดิเดตว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งสีกากีเนี่ย ทางฝั่งนี้เหมือนกับถอย ถอยแล้วหรือต้องถอยไม่รู้แหละ ให้ท่านต่อศักดิ์สุขวิมลขึ้น ทางนี้เองอาจจะมีหลังมงหลังไมค์จาก อดีตผู้หลักผู้ใหญ่หรือเปล่า จะถอยจำใจถอยหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเมื่อถอยไปแล้วก็ก็ว่ากันไปแต่มันก็มีสิ่งที่โดนตรวจสอบ ก็คือโดนค้นโดน โดนตรวจสอบเส้นเงินทั้งหลายมาถึงที่บ้าน บิ๊กโจ๊ก เหมือนกับว่าตัวเองโดนอยู่คนเดียว ขณะเดียวกันหลังจากที่หายหลังจากหลุดวงโคจร แม้ว่าอายุราชการยังพอมีอยู่ความหวังในการที่จะกลับเข้ามาก็ยังคงมีอยู่จะใช้คำว่าลึกๆหรือไม่ไม่รู้ ก็ได้มีการเปิดประเด็นขึ้นมาเพิ่มเติม แน่นอนนะครับไปในเวทีของกรรมาธิการ คุณรังสิมันต์โรมก็อยู่ในหัวโต๊ะ เรื่องของเรื่องทางนี้ซัดแล้วก็บวกกับคุณอัจฉริยะ ที่หน้างานครับ มีท่านกรกรชัยคล้ายคลึง ท่านก็ตอบท่านก็โต้แล้วท่านก็เห็นบางอันที่นักข่าวเอาไปพาดหัวข่าวท่านเองก็ไม่พอใจ ท่านประธานก็แบบจะพยายามจะตัดบทนู่นนี่นั่นท่านบอกว่าโอ้ย ท่านเรียนจบที่นู่นมาท่านเรียนจบที่นี่มาท่านมีเกียรติมีอะไรก็ว่ากันไปหลังจากนั้น ก็มีการพูดถึง ในทำนองว่าเอ๊ะ ถ้ามองว่ามันสีเทามันองค์กรมันไม่ดีพูดอย่างนี้มันไม่โอเค ท่านเต่าท่านก็ออกมาพูดครับรองเต่าก็มาพูดว่า แหมอย่างนี้มันเหมือนเผาบ้งเผาบ้าน ทีนี้มหากาพย์ในในในภาพใหญ่เขาก็ว่ากันว่าผมใช้คำว่าว่ากันว่า หลายคนเชื่อว่ามันก็ ขาวๆปนเทาๆกันคนละนิดคนละหน่อยผมใช้กันแบบนี้นะเหมือนกับว่าไอ้ตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มี ทำไมโดนอยู่คนเดียว ทำไมโดนอยู่คนเดียวมันก็เลยเกิดการพะบูกันขึ้นมารอบล่าสุดอ่ะประมาณนี้ก่อนนะทีนี้เรามานั่งดูกันครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยได้มีการเปิดประเด็นแล้วก็วางเป็นวาทกรรมยังไงออกมาบ้าง บิ๊กโจ๊กครับตำรวจกว่า สองแสน นายรู้ มีตำรวจที่รับผลประโยชน์จากเว็บพนันอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตำรวจที่อยู่บนยอด เป็นสวัสดิการของผู้บังคับบัญชา เปิดมาวาทกรรมเซตนี้มีการพาดหัวข่าว ทีนี้ตำรวจคนอื่นๆจะโดนจวกโดนจั่วแบบนี้ไม่ได้ ในช่วงที่ผ่านมามีตำรวจใหญ่หลายนายออกมาพูดว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ตำรวจทั้งหมดนู่นนี่นั่นนะ ในความเป็นจริงคือบิ๊กโจ๊กคงไม่ได้บอกทั้งกรมทั้งสำนักงานหรอกครับแต่ว่าก็อยากจะตั้งคำถามหรืออยากจะเล่นงานผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่ยังอยู่ในอำนาจ ทีนี้ย้อนครับ บิ๊กโจ๊กเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันมาจากสามเรื่องหนึ่งก็คือช่วงที่ บิ๊กโจ๊กทำคดีเป้รักผู้การหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทเพราะว่าไปกล่าวหาผบตรในตอนที่เป็นรองผบตรผิดหนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งตอนนั้นครับก็มีการสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กับพวกที่ต้องหาคดีเว็บพนันออกจากราชการเอาไว้ก่อนตามคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คดีต่อมาที่บิ๊กโจ๊กเขาว่าเขาโดนก็คือเพราะคดีกำนันนกครับ เส้นเงินเนี่ย เขาบอกว่าสาวไปถึงภรรยาบิ๊ก พี่ชายบิ๊ก พี่สาวบิ๊ก และเครือข่ายลูกน้องบิ๊กเขาใช้คำว่าบิ๊กต่อเต่า เรื่องที่สามครับในขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตรฝากนายชนพัฒน์นาคสั้ว ให้เข้าพรรคพลังประชารัฐกับพลเอกประวิตรก่อนที่จะถูกจับกุม หลังจากถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับเว็บพนัน บิ๊กโจ๊กบอกว่าครั้งนั้นมีการขอให้พลเอกประวิตรช่วยเหลือ แต่ บิ๊กโจ๊กบอกว่าได้ห้ามพลเอกประวิตรไม่ให้ช่วย อันนี้ก็จะเป็นมุมของทางบิ๊กโจ๊กนะครับเอามาดูต่อมา ทีนี้เบอร์หนึ่งสีกากีครับ ท่านกิตรัตน์พันเพชรครับ ท่านกิตรัตน์พันเพชรก็บอกว่าการกล่าวหาองค์กรเป็นเรื่องร้ายแรง กระทบต่อความรู้สึกจิตใจของตำรวจทั้งประเทศจริงๆบิ๊กโจ๊กเขาก็กล่าวหานายตำรวจบางนายนะแต่ส่วนใหญ่บอกจะมันกล่าวหาทั้งประเทศ อะไรรุนแรงไปคนพูดก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นผมก็นั่งนึกในใจเนี่ยก็ฟ้องกันหน่อย ก็น่าจะได้เห็นว่าถ้าบิ๊กโจ๊กพูดไม่ถูกทีนี้ มันก็มีต่อครับ อีกท่านหนึ่งอยู่ใน เวทีอยู่ในกรรมาธิการเมื่อวาน ท่านกรชัยคล้ายคลึงครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตำรวจ คำว่าตำรวจรับส่วยคุณว่ามีหรือไม่ เราไม่ปฏิเสธและก็ไม่รับตรงๆ ในทางกลับกันยังไม่ได้ตัดสินว่ามีตำรวจรับส่วย เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยที่ในกรรมาธิการเนี่ยมันมีการถ่ายทอดสดด้วย ฟังบางส่วน ก็เลยมีการนำเสนอออกไปบางส่วน ท่านเองเนี่ยท่านกรชัยก็บอกเอ้ยมันไม่แฟร์ยังไม่ได้ฟังรอบด้านเลยสื่อเนี่ยไปพาดหัวแบบนั้นแล้ว นะครับ ท่านกรชัยเนี่ยท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการสอทนะครับทำคดีเว็บพนันหลายคดี แล้วก็คุณอัจฉริยะเนี่ยก็ร้องเรียนให้มีการตรวจสอบคดีเป้รักผู้การเว็บพนันหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทที่ชลบุรี โดยบอกว่าผู้รับผิดชอบคดีดังกล่าวรวมตัวกันขัดขวางเส้นทางสู่ตำแหน่งของ บิ๊กโจ๊ก เพราะกลัวจะถูกแฉเรื่องส่วย โดยการสืบหาเส้นการเงินจนพบว่าตำรวจคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเนี่ย เข้าไปรับเงินเครือข่ายการพนันและเส้นอื่นๆรวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลของแม่บิ๊กโจ๊กด้วย อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขณะเดียวกันครับ ไม่รู้ว่าบิ๊กต่อเต่าที่ฝั่งนี้เขาพูดถึงเนี่ยใช่รองเต่าหรือเปล่าครับแต่รองเต่าพูดแบบนี้ครับว่า อย่าเป็นคนเนรคุณ หากวันหนึ่งบิ๊กโจ๊กโดนดำเนินคดีท่านจะยังอยู่ในประเทศไทยหรือไม่ ขอทำนายว่าท่านไม่น่าจะอยู่ การกล่าวหาองค์กรเหมือนกับเผาบ้านตัวเอง คุณเนรคุณ องค์กรของตัวเอง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับว่ารองเต่ากับบิ๊กต่อเต่าเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่าไม่เข้าใจไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ทีนี้ปฐมเหตุของความขัดแย้งระหว่างบิ๊กโจ๊กเนี่ย มันมาจากที่ก่อนหน้านี้คือรองเต่าขอความเป็นธรรมให้กับผู้กำกับเบิ้ม ที่ถูกชุดทีมงานของบิ๊กโจ๊กสอบสวนจนเครียด ถ้าเราจำกันได้มีการยิงตัวตายในบ้านพักในคดีกำนันนกเนี่ย ซึ่งทาง พันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองตำรวจทางหลวงหรือสารวัตรแบงค์เนี่ยถูกจ่อยิงใน บ้านกำนันนกตอนนั้นเนี่ย โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ขณะที่เป็นรองผบตรรับผิดชอบในคดีดังกล่าวให้ข่าวว่าจากการตรวจสอบมีตำรวจที่เข้าข่ายสิบสี่นาย เป็นกลุ่มตำรวจที่ไม่ให้การช่วยเหลือสารวัตรแบงค์ที่ถูกยิงตาย จนพลตำรวจเอกดำรงดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น ลงนามให้มีการโอนสำนวนการสอบสวนคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ไปที่สอบสวนกลางทั้งหมดเนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับคดียิงสารวัตรแบงค์ซึ่ง เป็นสายตรงกับ บิ๊กก้อง พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชส่งมาปรับส่วยของมาเฟียนครปฐม อ้าว ไปฟังเสียงของฝั่งที่กลับมาเปิดประเด็นอีกครั้งมามีพื้นที่อีกครั้งบิ๊กโจ๊กไปฟังกันครับ
ยากลำบาก
ขอความกรุณาว่าอย่าไปเอาว่าเอาออกกี่คนอะไรแบบไม่เอาเอาฟันธงเรื่องนี้เลยว่าที่ประชาชนก็อยากรู้ว่า ตำรวจสองร้อยคนสองร้อยกว่าคนหรือว่าที่ผมยื่นไปเนี่ยท่านได้ทำอะไรยังนะท่านเนี่ยนะมีการตั้งกรรมการตรวจสอบตั้งการวินัยตั้งการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วยังนะครับ
งั้นผมก็อยากจะเตือนรองโจ๊กนะครับ พวกเรา เป็นตำรวจด้วยกัน อ่าทำงานมารู้อยู่ว่าสิ่งใดที่ควรพูด สิ่งใดที่ไม่ควรพูดนะครับอ่าถ้าถ้าถ้าท่านเนี่ยไม่พอใจ หรือท่านเห็นอะไรที่ไม่เป็นธรรม ท่านไม่ควรไปยุ่งกับองค์กร ท่านควรที่จะมา กล่าวหาพวกผม หรือชุดทำงาน นะเพราะองค์กรไม่เกี่ยว องค์กรมันก็เหมือนเปรียบเสมือนบ้านบ้านของเรา เรามีปัญหาฟ้องร้องกัน คุณก็ต้องมาดำเนินการกับพวกผม ไม่เกี่ยวกับองค์กร เพราะฉะนั้นคุณกล่าวหาองค์กรเนี่ยคุณเผาบ้านตัวเอง นะครับ อ่าคุณเนรคุณกับกับองค์กรตัวเองนะครับ
จริงๆก็อยากให้เขาฟ้องกันนะครับน่าจะได้คำตอบกันว่าตกลงบิ๊กบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยตัวเขาเองก็มีประเด็นที่ถูกพัวพันกันอยู่ขณะที่ประเด็นที่เปิดมาใหม่เนี่ย ไม่มีคนบอกว่าจริงหรือไม่จริงแต่ไปตำหนิว่าเป็นการเผาบ้านตัวเองก็ฟ้องเขากลับสิครับผมว่าก็น่าที่จะได้เห็นข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไร